คุณค่ะ คุณแม่สมพิศขอให้แม่มีความสุขมากๆเลยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการเลยนะคะร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณออเดอร์นะคะ ผลไม้จากคุณแม่สมพิศนะคะ อ่า ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตะกร้านะคะ วันนี้จัดป้อนให้คุณแม่เรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งพัน คะแนนอนุโมทนาบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ ที่เมตตาพี่สร้อยเพชรนะคะ ก็ขอให้อ่าคุณแม่สมพิศและครอบครัวมีความสุขมากๆเลยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ คิดหวังสิ่งใดก็สมดังใจปรารถนาทุกๆประการเลยนะคะ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่เมตตาครอบครัวพี่สร้อยเพชรนะคะช้างตกงานนะคะ ให้ได้ทานผลไม้อร่อยๆนะคะ ทานห้าอร่อยนะพี่สร้อยเพชรนะคะ วันนี้ขอบคุณออเดอร์ผลไม้จากคุณแม่สมพิศด้วยนะคะ โอ้พี่สร้อยอร่อยมากนะคะคำโตๆเลยนะคะ อร่อยนะ ดูท่ากินก็รู้ว่าอร่อยมากนะ โอ้โหพี่สร้อยกินได้แบบ อือหือ อร่อยมากเลยนะคะ ขอบคุณความรักขอบคุณกำลังใจนะคะ ขอบคุณความเมตตาจากคุณแม่ด้วยนะ ที่ส่งมอบเข้ามาช่วย อ่าครอบครัวน้องช้างตกงานนะพี่สร้อยเพชรวันนี้ให้ได้ทานผลไม้อร่อยอร่อยนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ ที่รักแล้วก็เมตตาครอบครัวสร้อยเพชรตลอดมาเลยนะคะ โอ้ดูท่าสร้อยเพชรทานนะคะ <laughs> อร่อยมากนะ โอ้โหเต็มคำเลยนะคะ อร่อยใหญ่เลยนะคะ ตะกร้าแรกหมดไปแล้วนะคะ ต่อไปตะกร้าที่สองนะคะ โอ้โห เร็วมากเลยนะคะ อร่อยไหมพี่ซอย หมดแล้วนะคะตะกร้าที่สองนะคะ
มันอยู่กับใครคนใดคนหนึ่งแล้ว
พี่ซอยขอบคุณค่ะสวยๆก่อน
เฮ้ยชี้เลย
อ่ะหอมแก้มด้วย
เลิกมา
หอมแก้มด้วย
อ่า
อ่ะขอบคุณค่ะนะคะวันนี้ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่สมพิศมากๆเลยนะคะ อ่าแล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวสวัสดีค่ะบ๊ายบายก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับจ้าช่วยเสียงเลยเสียง
กระจุกกระเจีย
เสียงข้าเลยสวย
จะจุบอย่างเดียวเลย
จ้าเลย เสียงเลยเสียงเสียงเลยเสียง
เสียงหายไปไหนอุ้ยดูจุบน้องนะคะ
เสียงเลยเสียง ขอบคุณค่าเลยขอบคุณค่าก่อนพ่อจ้าเลยจ้าเสียงเลยเสียงเลยเสียงเลย เสียงเลยก็สวย เสียง เสียงเลยเสียงเลย
เสียงหาย
เสียงหายไปไหนเสียงเลยเสียง
เสียงอ่ะเสียงหายไปไหนแล้วอ่ะ
เสียงเลย
<laughs> เสียงหายนะ โอ้ ผลไม้หมดแล้วนะ ค่ะ ก็ขอบคุณแม่มากๆค่ะนะสาธุบุญกับคุณแม่ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ